สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการใช้เว็บไซต์ศูนย์ดูแลเด็กเล็กตำบลตากออกค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของผู้ใช้ทั่วไปนะคะ ผู้ใช้ทั่วไปนะคะ สามารถเรียกดูประวัติของศูนย์เราได้ค่ะ สามารถเรียกดูวิสัยทัศน์ได้ค่ะ ข้อมูลบุคลากรค่ะ แล้วก็เว็บบอร์ดนะคะ เว็บบอร์ดนะคะ ผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ สามารถตอบกระทู้และตั้งกระทู้ได้นะคะ เราจะกลับไปสู่หน้าหลักของเรานะคะ และสามารถเรียกดูข่าวทั่วไปได้ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเมนูส่วนต่างๆนะคะ แผนที่ศูนย์ของเราค่ะ แผนที่ศูนย์นะคะ ก็จะบอกพิกัดของศูนย์นะคะ ว่าอยู่บริเวณไหนนะคะ ผลการประเมินของนักเรียนนะคะ ผลการประเมินนักเรียนนะคะ เราสามารถเรียกดูได้ทั้งชั้นอนุบาล 1 แล้วก็ชั้นอนุบาล 2 ค่ะ เราจะมาดูชั้นอนุบาล 1 กันก่อนนะคะ ชั้นอนุบาล 1 นะคะ แสดงเป็นแผนภูมิสถิติการประเมินนะคะ สามารถเรียกดูได้ทั้งเทอม 1 นะคะ แล้วก็เทอม 2 ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูตารางอาหารกลางวันนะคะ ตารางอาหารกลางวันนะคะ เราสามารถดูได้นะคะว่าวันหนึ่งนะคะ เด็กรับประทานอะไรไปบ้างค่ะ ตารางกิจกรรมค่ะ ตารางกิจกรรมนะคะ เราต้องมาเลือกห้องกันก่อนนะคะ เราจะมาดูอนุบาล 1 กันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตารางกิจกรรมนะคะ ว่าวันหนึ่งเด็กนักเรียนได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ก็จะแยกเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ ต่อไปเราจะมาดูหน้าจอสำหรับอาจารย์กันค่ะ ล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นหน้าจอสำหรับอาจารย์นะคะสำหรับอาจารย์นะคะ สามารถเรียกดูข้อมูลนักเรียนได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลนักเรียนนะคะ ข้อมูลนักเรียนนะคะ เราสามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ค่ะ และสามารถเรียกรายงานได้จากตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ อาจารย์สามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการประเมินเด็กนักเรียนนะคะ นี่ค่ะการประเมินเด็กนักเรียนนะคะ ถ้าเกิดเราทำการประเมินแล้วนะคะ จะเป็นลูกศรถูกสีเขียวนะคะ ถ้าเกิดประเมินแล้วทั้ง2เทอมได้ทั้ง2เทอมแล้วนะคะ เราสามารถมาดูผลสรุปได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นผลสรุปของนักเรียนทั้ง2เทอมค่ะ เราสามารถเรียกพิมพ์เอกสารได้จากตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสำหรับแอดมินค่ะ เราจะทำการออกจากระบบของอาจารย์กันก่อนนะคะ เราก็จะมาเข้ารหัสของแอดมินกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าจอสำหรับแอดมินหรือว่าผู้ดูแลระบบค่ะ ผู้ดูแลระบบนะคะ สามารถเพิ่มข้อมูลบุคลากรได้ค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นการเพิ่มข้อมูลของบุคลากรหรือว่าครูนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีการสามารถจัดการข่าวประชาสัมพันธ์ได้ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะแอดมินสามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ตามปกติและเรียกแสดงข้อมูลได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดการแบบประเมินนักเรียนค่ะ การจัดการแบบประเมินนักเรียนนะคะ เราสามารถเรียกดูได้ทั้งอนุบาล1และอนุบาล2ค่ะ เราจะมาดูอนุบาล1กันก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นข้อประเมินของนักเรียนชั้นอนุบาล1ค่ะ สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ตามปกตินะคะ และสามารถเลือกพิมพ์เอกสารได้จากตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการจัดการตารางอาหารกลางวันค่ะ ตารางอาหารกลางวันนะคะ ผู้ดูแลระบบนะคะ สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ตามปกติเช่นเดียวกันค่ะ และตารางกิจกรรมนะคะ เราต้องมาเลือกห้องกันก่อนนะคะ แล้วเลือกอนุบาล1ค่ะเนี่ยค่ะ ก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ตามปกติค่ะ และนี่นะคะคือวิธีการใช้เว็บไซต์ศูนย์ดูแลเด็กเล็กตำบลตากออกค่ะ